สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับแก๊งของ TV Man โดนสาปกันหน่อยนะครับทุกคน และนี่ก็คือร่างเริ่มต้นนะครับของ TV Man ที่โดนสาปนะครับ ช่วยฉันด้วย ไม่นะทำไมฉันกลายร่างเป็นสภาพนี้ใครบังอาจทำฉันวะเนี่ยเฮ้ยน่าจะโดน skibidi สาปนะครับทุกคนกลายเป็นร่างแบบนี้เออเดี๋ยวผมขอเพิ่มกองทัพของ TV Man โดนสาปหน่อยละกันนะครับทุกคนมาเรามาเพิ่มอาจึบนี่แน่นี่แน่นี่แน่เออจะโหดขนาดไหนวะเนี่ยเอ้ยนี่เพิ่มซะเยอะเลยอาจึบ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 นี่และนี่ก็คือกองทัพของ TV Man โดนสาป <laughs> มาฮะลองมาสู้กับฝั่งของ skibidi toilet กันบ้างนะครับทุกคนว่าจะสามารถสู้ได้หรือไม่เออเดี๋ยวผมขอสู้กับอันนี้ก่อนดีกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเอาเป็น skibidi ก็ได้มา รอบแรกที่เราจะสู้นะครับ ขอเป็นตัว TV Man เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นคาวบอย TV Man นะครับนี่ <laughs> หวัดดีเพื่อนรัก ฉันมาแล้ว เรามาสู้กันหน่อยสิเฮ้ยทุกคนมีทั้งสองกองทัพนะครับนะมาดูกันนะครับว่าระหว่างกองทัพของ TV Man โดนสาปสู้กับกองทัพของคาวบอย TV Man น้องๆคิดว่ากองทัพไหนจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่ากองทัพของ TV Man โดนสาปจะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่ากองทัพของ TV Man คาวบอยจะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์สองมาดูกันนะครับว่าระหว่างทีวีกองทัพนะครับกองทัพ TV Man ของโดนสาปนะครับ แล้วก็ TV Man คาวบอยสู้กันใครจะชนะ Let's go <laughs> นี่กองทัพคาวบอยของพวกเรามีปืนได้เวลายิงกลัวพวกแกจะวิ่งถึงตัวฉันนี่แน่นี่แน่เออเฮ้ยนี่มันแสงหน้าจอบ้าอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่สามารถขยับตัวได้เออนี่แน่นี่แน่เฮ้ยโอ้โหทุกคนปืนอะไรวะเนี่ยโคตรแรงไอ้ชิบนี่กระโดดหลบก่อนไอ้ชิบนี่พวกเรารวมกลุ่มกันไว้อย่าให้ทีวี TV Man มาถึงตัวเฮ้ยฉันจะเอาเลเซอร์ไปยิงที่หน้าแก เฮ้ยเพื่อนโอ้ยทุกคนมองไม่เห็นนะครับทุกคนเฮ้ยและแล้วนะครับผู้ที่ชนะนั่นก็คือแก๊งของคาวบอย TV Man ปืนของฉันเป็นไงล่ะเพื่อนแรงไหมเอ่ยเฮ้ยอย่างแรงเลยนะครับทุกคนขอดูเลือดหน่อยเลือดยังเต็มอยู่เลยนะครับบางตัวโอ้โหบางตัวเลือดยังเต็มอยู่เลยเฮ้ย งั้นต้องเจอการล้างแค้นของ TV Man ร่างอัปเกรดต่อมากันเลยนะครับทุกคนอ่าก็จะเป็นในร่างของห้าจอนะครับนี่แน่นี่แน่น้อยบังอาจมากทำเพื่อนรักของข้าแกทำลูกน้องของข้าข้าจะจัดการแกให้หมดเลยไอ้พวก skibidi TV Man อ่ามาดูนะครับว่ารอบล้างแค้นนี้เขาจะล้างแค้นให้กับรุ่นน้องของเขาได้หรือไม่ Let's go ได้แน่ยิงยิงเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนแสงหน้าจอทำให้กระตุกแล้วทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เปิดแสงหน้าจออยู่เฮ้ยโอ้ยอย่างแรงนะครับดูได้ยังเอ่ยมาแล้วมาแล้วแสงหน้าจอเราไม่สามารถดูตรงๆได้นะครับโอ้โห ขนาดคอมผมยังค้างเลยโอ้ย ulti แรงเกิน แกไม่รอดแน่อาชึบในตบไปหนึ่งทีเออฮ่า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 ฉันบอกแล้วว่าฉันมาล้างแค้นให้ลูกน้องของฉันนี่จะหนีไปไหนจ๋าจะหนีไปไหนนี่ลุมตบซะเลยโอ้ยทุกคน TV Man โดนลุมตบโอ้ยเรียบร้อยนะครับเฮ้ยอย่างโหดเลยโอ้โห TV Man TV Man คาร์บอยโดนลุมตบนะครับเออแล้วก็เหลือกี่ตัวปะเนี่ยเหลือเยอะอยู่นะครับสำหรับแก๊งของ TV Man ห้าจอนะครับอ่าแต่ว่าเป็นร่างที่โดนสาปนะครับเฮ้ยแกโหดขนาดนี้เหรอเนี่ยตบทีเดียวไอ้พวกนี้สู้ไม่ได้เลยงั้นเอา skibidi มาล้างแค้นหน่อยแล้วกันนะครับก็จะเป็นมาเฟีย skibidi toilet นะครับอ่าอาชีพนี้ ฉันคือมาเฟียใครมาอยู่พื้นที่นี้ต้องขออนุญาตฉันก่อนไม่งั้นฉันไม่ให้ผ่านเออ มาดูกันนะครับว่ามาเฟียจะสามารถล้างแค้นให้กับแก๊ง skibidi เขาได้หรือไม่ Let's go เออนี่ยังไงเอ่ยมานี่เอ้ยเอ้ยนี่มันแสงแสงหน้าจอบ้าอะไรวะเนี่ยเอ้ยฉันแสบตาเฮ้ย ไม่ฉันแสบตาช่วยปิดแสงนี้ทีโอ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้เลยโอ้โหทุกคน ulti มาแรงมากนี่เอาพิษฉันไปกินนี่นี่ฮ่าฮ่าฮ่าตัวแค่นี้บังอาจมากจะมาทักชิงศึกที่หนึ่งกับฉันโอ้โหทุกคนและผู้ชนะก็คือ skibidi toilet มาเฟีย ในรอบนี้นะครับอาชีพนี้ผมก็จะเพิ่มเฉพาะตัว ทีวีแมนระดับห้าจอนะครับอ่านี่แน่นี่แน่นี่แน่แต่ว่า ulti ไอตัวนี้มันแรงนะครับทุกคนเออทำให้คอมผมค้างเลยแต่ก็สู้กับพวกทีวีเหมือนกันนะครับแต่เป็นร่างปกตินะครับร่าง error สู้กับร่างปกติมันจะเป็นอย่างไรวะเนี่ยเอ้ยว่าแต่ร่างปกติอยู่ไหนครับเนี่ยโอ้โหตอนนี้นะครับอัปเกรดมาเยอะเกิน จนไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับต้องพิมพ์หามาหน่อยอาชีพอ่าทีวีร่างปกติอยู่ไหนนะทีวีร่างปกติเฮ้ยยังอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยหาไม่เจอนะครับทุกคนแต่ว่าผมมี skibidi นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มาฮะขอเพิ่มร่างปกติเหมือนกันหน่อยละกันอ่านี่แน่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 เออเท่ากันเพราะว่านี่เฮ้ยตรงนี้ห่างๆอยู่วางให้มันเท่าๆกันอ่านี่เลยครับคนสงครามทีวีกับทีวีโดนสาปมาดูกันนะครับว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ ใครคิดว่าทีมของทีวีแมนโดนสาปจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าทีมของทีวีแมนร่างปกติจะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์สองมาได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าแก๊งของทีวีสู้กันเองใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go ได้เวลาวิ่งเอ้ยทุกคน ulti อีกแล้วโอ้โหเปิด ulti เอ้ยเปิดกี่ตัววะเนี่ยเปิดแค่ไม่กี่ตัวนะครับทำให้ส่วนที่เหลือหยุดนิ่งไปเลยเอ้ยเอ้ยฉันฉันรู้สึกทำไมแสบตาเองวะเนี่ยเฮ้ยนี่มัน ulti อะไรวะเนี่ยทำไมมันเหมือนฉันสักขนาดนี้แกไปทำอะไรมาเฮ้ยเอ้ยนี่ตบไปหนึ่งทีเอ้ย ulti เหมือนกันเปียบเลยนะครับทุกคนเออนี่นี่โอ้โหทีวีฆ่ากันเองทุกคนฮ่าฮ่าฉันมาแล้วเพื่อน ว่าแต่ฉันไม่สามารถปิด ulti ของฉันได้เฮ้ยทุกคนแล้วแล้วผู้ที่ชนะนั่นก็คือแก๊งของ TV Man ในร่างโดนสาปเป็นผู้ชนะนะครับนี่ฮะทุกคนมันเปิด ulti ไว้เลยมันไม่ปิดฮ่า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 ฉันคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแก๊งของทีวีแล้ว ในรอบนี้มาเจอกับ TV Man titan กันบ้างนะครับอาชีพนี้เฮ้ยฉันแต่ว่าโดนสาปนะครับร่างไททันของทีวีนะครับอ่ะนี่แน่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 เอ้ยเยอะไปละเอาประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนี่คือร่างทีวีที่โดนสาปนะครับทุกคนเฮ้ยจะโหดขนาดไหนวะเนี่ยร่างทีวีโดนสาปแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะโหดอยู่นะครับมาสู้กับ Ultimate ที วีหน่อยแล้วกันนะครับเออนี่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 โอ้โห Ultimate ที วีกับ TV Man โดนสาปดูกันนะครับว่าสงครามไททันรอบนี้ฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของ TV Man โดนสาปจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยนะครับและใครคิดว่าแก๊งของ TV Man Ultimate จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์สอง มาดูกันเลยนะครับว่าสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go โอ้ยรอบนี้ต้องเดือดแน่ๆเลยเอ้ยแสงทีวีของแกนี่คืออัปเกรดมาแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยแต่ว่าฉันไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้ฝากไว้ก่อนเถอะเรียบร้อยนะครับทุกคนและทีวีที่ชนะก็คือ TV Man โดนสาปนะครับเฮ้ยมันเปิด ulti ก่อนนะครับแสดงว่าใครเปิด ulti ก่อนได้เปรียบนะครับเอองั้นเอา TV Man มาสู้กันเองหน่อยแล้วกันท่านทุกคนอ่ะร่างไททันนะครับอะจึ๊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 บนี่มาดูกันนะครับว่าในรอบล้างแค้นนี้เขาจะล้างแค้นได้หรือไม่ Let's go โอ้โหเหมือนกันเลยสู้กันเองเออโอ้โหตอนนี้กำลังสู้กันอยู่นะครับอ่านี่แน่ฮ่าเป็นไงทีวีของฉันแกบังอาจมากที่ทำเพื่อนรักของฉันตายแกก็ต้องไม่รอดเรียบร้อยนะครับโอ้ถือว่าเป็นการล้างแค้นได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับฆ่าไปจนหมดเลยนะครับสำหรับฝั่งของ TV Man รอบนี้นะครับผมก็จะเพิ่ม TV Man ทุกเวอร์ชันไปเลยละกันนะครับทุกคนมาเรามาเพิ่ม TV Man ทุกเวอร์ชันนะครับเอาเป็นเวอร์ชันไททันมาก่อนนะครับยืนอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยเอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่าเราลองเปลี่ยนฝั่งบ้างอ่ะนี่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 ทั้งหมดห้าตัวนะครับ TV Man ในร่างต่อมานะครับก็จะเป็น TV Man ห้าจอนะครับอ่านี่เลยครับอะจึ๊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 บนี่เออและร่างต่อมานะครับก็จะเป็น TV Man ในร่างตัวเล็กนะครับอะจึ๊บอะจึ๊บนี่เอาไว้ด้านหน้าแบบนี้เลยครับอะจึ๊บอ่าและนี่ก็คือกองทัพของ TV Man โดนสาป ฉันมา ล้างแค้นคืนแล้วโอ้ยมาล้างแค้นคืนแล้วนะครับทุกคนโอ้โหน่ากลัวมากๆสำหรับพวกนี้มารอบนี้ต้องเจอกับสุดโหดบ้างนะครับทุกคนก็จะเป็นผมขอเอาเป็นตัว cameraman นะครับทุกคนมาล้างแค้นหน่อยแล้วกันมา cameraman ถือโล่นี่เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ cameraman ถือค้อนนะครับแล้วก็ Speakerman พร้อมด้วย TV Man เหมือนกันนะครับอาชึบนี้สามสหายนะครับมาดูกันนะครับว่าสามเจอกับประมาณยี่สิบตัวนะครับทุกคนจะสู้ไหวหรือไม่ ใครคิดว่าแก๊งของ cameraman จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยและใครคิดว่าแก๊งของ TV Man โดนสาปจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์สอง มาดูกันนะครับว่าในรอบนี้ใครจะโหดที่สุดจัดการเลยเอ้ยนี่แน่เอ้ย ulti อีกแล้วโอ้ย ulti ulti คนไหนนะครับ ulti ของทีวีเป็นอะไรที่แรงมากๆเออแต่ว่าตอนนี้ดูท่าทางน่าจะสะดุดอยู่เออชึบยังไหวไหมเพื่อนเออฉันพยายามเคลื่อนที่ร่างกายอยู่แต่ว่าฉันรู้สึกว่าเออฉันโดนดูดพลังไปเออช่วยฉันที cameraman ตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วเฮ้ยไหวหรือเปล่านะครับคนตอนนี้ยังอยู่นะครับสำหรับ cameraman แล้วก็ Speakerman นะครับแต่ว่า TV Man ร่างปกติไม่รอดนะครับทุกคนเออตอนนี้ไหวอยู่ไหวอยู่นี่ขอเก็บเฮ้ยแกบังอาจมากที่มาท้าสู้กับฉันเรียบร้อยและผู้ที่ชนะก็คือแก๊งของ cameraman นะครับ